สำหรับในบทนี้เราจะมาสร้างหัว brush จากรูปภาพเพื่อไว้ใช้งานกัน ก่อนอื่นให้ผู้ใช้งานเตรียมรูปภาพที่ต้องการสร้างหัว brush ก่อน จากนั้นปรับขนาดของรูปภาพด้วยการเลือกไปที่ Image เลือกไปที่ Image Size ปรับค่าของ Width ให้ลดลงเหลือ ห้าสิบ พิกเซล ส่วนค่าของ Height ไม่ควรเกิน ห้าสิบ พิกเซล เลือกไปที่โอเค เลือกไปที่ Edit เลือกไปที่ Define Brush กำหนดชื่อ เลือกไปที่โอเค และในขณะนี้เราก็จะได้หัว brush ขึ้นมา ผู้ใช้งานสามารถที่จะคลิกเลือกได้ด้วยการเลือกไปที่ brush เลือกหัว brush ที่ได้สร้างไว้ คลิกเลือก ค่ะนี่ก็เป็นการสร้างนะคะหัว brush จากรูปภาพ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถที่จะปรับแต่งในรูปร่างของรูปภาพได้เพิ่มเติม สำหรับในบทนี้เราจะมาสร้าง pattern เพื่อไว้ใช้งานกัน ก่อนอื่นให้ผู้ใช้งานจัดเตรียมรูปภาพและปรับขนาดของรูปภาพมีขนาดที่เล็ก เพื่อให้ได้ pattern ที่สวยงาม จากนั้นเลือกไปที่ Edit เลือกไปที่ Define Pattern คลิกเลือก กำหนดชื่อของ Pattern เลือกไปที่โอเค เมื่อต้องการใช้งานให้คลิกเลือกไปที่เครื่องมือที่สามารถใช้งานได้ อย่างเช่น Pattern Stamp Tool เลือก Pattern ที่กำหนดสร้างไว้ จากนั้นก็มาใช้งาน ค่ะนี่ก็เป็นการสร้าง pattern นะคะ เพื่อไว้ใช้งาน เทคนิคการสร้างงานในบทนี้นะคะ เราจะมาสร้างรูปภาพที่มีลักษณะที่เป็นลาย tv กัน ก่อนอื่นให้ผู้ใช้งานเปิดงานขึ้นมาใหม่ก่อน เลือกไปที่ไฟล์ เลือกไปที่ New จากนั้นกำหนดค่านะคะ ด้วยการเลือก Preset Size เป็น Custom กำหนดค่า Width เป็น สองร้อย พิกเซล กำหนดค่า Height เป็น สอง พิกเซล เลือกนะคะ Resolution ที่ เจ็ดสิบสอง พิกเซล อาร์ จี บี Color และเลือกไปที่ Transparent เลือกไปที่โอเค พื้นที่งานใหม่นะคะ ก็จะได้มาลักษณะดังรูป จากนั้นเลือกไปที่เครื่องมือ Marquee Tool เลือกไปที่ Single Row Marquee Tool คลิกเลือก ในขณะนี้การเลือกจะได้พื้นที่นะคะ เพียงแค่ หนึ่ง พิกเซล กำหนด fill สีลงไป ด้วยการเลือกไปที่ Edit เลือกไปที่ Fill กำหนดค่านะคะ ของการ use เลือกเป็น black เลือกโอเค จากนั้นเลือกไปที่ select เลือกไปที่ inverse เพื่อที่จะเลือกอีกหนึ่งพิกเซล กำหนดสีที่ fill นะคะ เลือกไปที่ edit เลือกไปที่ fill สีที่ fill ในตัวนี้ให้คลิกเลือกไปที่ use และเลือกไปที่ white เลือกไปที่